เอาเลยครับในวันเสาร์นี้หรือวันพรุ่งนี้ครับทางหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราจะต้องลงทำการแข่งขันเกมลีกประจำสัปดาห์ที่ สามสิบสาม ของฤดูกาลนี้โดยการเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทยครับโดยปัจจุบันทางเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลครับรั้งอยู่อันดับที่ เจ็ด ของตารางคะแนนโดยแข่งไป สามสิบสอง นัดชนะ สิบห้า เสมอ แปด แพ้ เก้า มี ห้าสิบสาม คะแนนส่วนทางนิวคาสเซิลหลังจากที่เอาชนะคู่แข่งได้ สอง เกมติดพวกเขาก็ได้ถีบตัวเองจากโซนหนีตายมาอยู่อันดับที่ สิบห้า โดยแข่งไป สามสิบสอง เกมชนะ เก้า เสมอ แปด แพ้ สิบห้า มี สามสิบห้า คะแนน และเช่นเคยครับประจำทุกสัปดาห์ก่อนที่ทางลิเวอร์พูลนั้นจะลงทำการแข่งขันทางช่อง Liverpool Today จะพาทุกคนนั้นมาวิเคราะห์เจาะลึกรวมถึงคาดการณ์ขุมกำลังของทั้งสองสโมสรและ สิบเอ็ด ตัวจริงกันครับว่าก่อนที่ matchday นั้นจะเริ่มต้นขึ้นมีใครพร้อมหรือไม่พร้อมในเกมนี้กันบ้างเอาเลยครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาให้เพื่อนๆตาม Liverpool Today ไปดูกันได้เลยครับโดยที่เราครับจะไปเริ่มกันที่ Head to Head หรือสถิติการพบกัน ห้า ครั้งหลังสุดกันก่อนซึ่ง ห้า ครั้งหลังสุดที่ได้กล่าวไปพวกเขานั้นเจอกันในเกมลีกทั้งหมดโดยเริ่มจากในปี สองพันสิบแปด ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ถล่มนิวคาสเซิลไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ต่อด้วยในปี สองพันสิบเก้า สอง เกม ในวันที่ สี่ พฤษภาคม นิวคาสเซิลพวกเขาเปิดบ้านแพ้ต่อทางลิเวอร์พูลไป สอง ประตูต่อ สาม จากนั้นในปีเดียวกันในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ทางหงแดงเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลได้ สามหนึ่ง และในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ นิวคาสเซิลพวกเขาเปิดเซนต์เจมส์พาร์คแพ้ต่อทางลิเวอร์พูลไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม ส่วนในเกมนั้นล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับก็เจอกันในบ้านของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานี่เองเป็นทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับทางหงแดงลิเวอร์พูลไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ครับแน่นอนว่าอย่างที่ได้เห็นว่าสถิติ ห้า เกมหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันเป็นทางหงแดงที่ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนเพราะพวกเขาชนะได้ถึง สี่ จาก ห้า เกมส่วนอีกหนึ่งเกมที่เหลือก็จบลงด้วยผลเสมอและไม่เคยปราชัยให้กับทางนิวคาสเซิลเลยแม้แต่เกมเดียวเอาละครับเรามาต่อกันด้วยความพร้อมของทางเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลของพวกเรากันก่อนโดยแมตช์ที่ผ่านมาครับลิเวอร์พูลทำได้แค่บุกไปเสมอกับลีดยูไนเต็ด หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง พลาดคว้า สาม แต้มสำคัญในการลุ้นที่ สี่ ไปอย่างน่าเสียดายพอเนื่องจากเกมที่ผ่านมาครับเยอร์เกนคล็อปเขาตัดสินใจส่งฟาบินโญลงไปเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่กับโอซานคาบักอีกครั้งและก็เลือกจะ drop ทางด้านของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไว้ที่มานั่งสำรองส่วนทางด้านของนาธาเนลฟิลิปเขาไม่มีรายชื่อทั้งตัวจริงและมานั่งสำรองในเกมที่เจอกับลีดเพราะเนื่องจากมีการรายงานว่าเขาได้รับอาการบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยบริเวณเอ็นร้อยหวายส่วนในเกมที่จะพบกับนิวคาสเซิลในวันพรุ่งนี้ก็เป็นที่คาดกันว่าฟาบินโญอาจจะต้องลงทำหน้าที่แทนแนทฟิลิปไปก่อนเพราะยังคงไม่การันตีว่าแนทจะกลับมาในเกมนี้ได้หรือไม่ส่วนในตำแหน่งตัวรุกเดียโกโจตาซาดิโอมาเน่หรือโรเบโตฟรีมิโนจำเป็นต้องมีสักคนครับที่ต้องหลีกทางให้กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในวันเสาร์นี้และก็เป็นที่คาดกันว่า สิบเอ็ด ตัวจริงที่ทางเยอร์เกนคล็อปจะจัดลงสนามครับน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นำโดยผู้รักษาประตูชาวบราซิลอย่างอลิสันเบรเกอร์แนวรับ สี่ คนไล่จากขวาไปซ้ายประกอบไปด้วยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน คู่เซนเตอร์น่าจะใช้ทางด้านของฟาบินโญยืนจับคู่กับโอซานคาบักไปก่อน ส่วนทางฝั่งซ้ายก็เป็นแอนดี้โรเบร์ตสันแผงมิดฟิลด์กองกลาง สาม คนครับ ประกอบไปด้วยเตียโกอาคันทาร่า จอร์จินิโอไวนาดุม และก็เจมส์มิลเนอร์ ส่วน สามประสานในแดนหน้าคาดว่าจะเลือกใช้ทางด้านของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง รวมกับโรบาโตฟริมิโนและซาดิโอมาเน่ครับ เอาละครับ ตัดภาพมาทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกันบ้าง สตีฟบูธเริ่มทำให้อนาคตของนิวคาสเซิลในเวทีพรีเมียร์ลีกดูจะสดใสมากยิ่งขึ้นครับ หลังจากที่เมื่อ สอง เกมที่ผ่านมาเขาสามารถพาทีมคว้าได้ถึง หก แต้ม ซึ่ง หก แต้มดังกล่าวถือว่าเป็น หก แต้มที่สำคัญมากๆ ในการดีดตัวจากอันดับที่ สิบเจ็ด ขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบห้า ส่วนในด้านของนักเตะอลันเซนแม็กซ์แมงหลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในเกมที่พบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเขาดูเหมือนจะได้รับอาการบาดเจ็บอีกครั้งแล้วล่ะครับ เพราะว่ากันว่าแม็กซิแมงนั้นประสบกับปัญหาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าบวม จนเป็นที่สงสัยกันว่าเขาจะสามารถลงสนามในเกมนี้ได้หรือเปล่า แต่ก็เป็นที่คาดกันว่าสตีฟบูธไม่น่าจะเสี่ยงส่งเขาลงในเกมที่พบกับหงแดงแน่ๆ อย่างไรก็ตามครับ ถึงแม้อาจจะไม่มีในรายของเซนต์แม็กซ์แมงแต่ในเกมนี้คาดว่ากองหน้าคนสำคัญอย่างคาร์ลัมวิลสันน่าจะได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างแน่นอน หลังจากที่ตัวเขาครับหายจากอาการบาดเจ็บบริเวณเอ็นร้อยหวายและ สิบเอ็ด ตัวจริงที่ทางสตีฟบูธจะจัดลงสนามในวันนี้คาดว่าจะจัดทีมมาในระบบ สาม ห้า สอง นำโดยผู้รักษาประตูชาวสโลวาเกียอย่างมาตินดูบราฟกากองหลัง สาม คนไล่จากขวาไปซ้ายครับ ประกอบไปด้วยเฟเดริโก เฟรนันเดส คีแลนคลาร์กยืนตรงกลาง และก็ทางซ้ายครับเป็นพอลดาเมตขยับขึ้นมาบริเวณแผงกองกลางมีถึง ห้า คนเลยทีเดียว ไล่จากขวาไปซ้ายครับ ทางขวาเป็นจาคอบเมอร์ฟี่ มิเกลอาเมรอน ตรงกลางสนามครับเป็นอดีตนักเตะลิเวอร์พูลอย่างจอห์นโจเชลวี เชนลองสตาฟ แล้วก็แมตต์ลิชชี่ ปิดท้ายด้วยคู่หน้าในเกมนี้ครับ น่าจะเลือกใช้ทางด้านของโจลินตันยืนจับคู่กับคาร์ลัมวิลสันเอาละครับ และเราจะมาปิดท้ายคลิปนี้ด้วยการคาดการณ์ผลการแข่งขันว่าจะจบลงยังไง โดยผลที่ทางฮูสกอร์ได้คาดการณ์ออกมาครับ พวกเขาได้คาดกันว่าทางลิเวอร์พูลน่าจะเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าในเกมนี้ผลนั้นจะจบลงยังไง สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันได้เลยครับ สำหรับวันนี้ครับ Liverpool Today ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Liverpool Today กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ